อันนี้สติกเกอร์นะคะ จะเป็นแปะด้านนอกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้ายันค่ะ ขนาด A4 นะคะ ก็คือจะเป็นผืนประมาณกำลังดีนะคะ อันนี้ใส่กรอบก็กำลังดีเลยค่ะ ตั้งโต๊ะแขวนก็ได้ค่ะ ก็จะผืนไม่ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าผืนเล็กเลยอะไรเงี้ย ประมาณกระดาษ A4 นะคะ ลองดูนะคะ อันนี้คือองค์ครุฑนะคะ สูงนะคะ รวมสูงถึงยอดธงประมาณ 3.5 เซนค่ะ ลองดูค่ะ อันนี้คือลายเส้นของผ้ายันต์นะคะ ทุกผืนจะมีหมายเลขนะคะ สีดำก็จะเป็นหมายเลขแบบนี้นะคะ จะไม่ใช่พิมพ์นะคะ ถ้าพิมพ์เดี๋ยวจะมองสีดำเหมือนกันจะมองไม่ออก เฉพาะผ้ายันต์สีดำที่จะเป็นเลขแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลองดูที่ลายเส้นค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ลองดูค่ะ ยัน นี่นะคะ วัดครุฑารามนะคะ พระนครศรีอยุธยาค่ะ ลองดูเชิญธงเศรษฐี อันนี้อยู่ในกล่องนะคะ จะเป็นองค์อยู่ในกล่อง ยังไม่ได้แกะซีล อันนี้เราก็แกะให้ดูตัวอย่าง สติกเกอร์ก็จะมี หลายสีนะคะ ก็จะขะไปแล้วแต่ ว่าจะได้สีไหน นะคะ แต่ผ้ายันต์จะเป็นสีดำก็ number ก็อาจจะไม่ใช่ number นี้นะคะ ก็จะ run ไป แต่เป็นสีดำสีนี้ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยอาจจะเป็นสีฟ้า สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ นะคะ แต่ว่าผ้ายันต์เนี่ย ก็จะเป็นสีดำสำหรับ โพสต์นี้ของเราก็จะเป็นสีดำเลย <laughs> มีแต่สีดำเลยนะคะ ชุดนี้เป็นผ้ายันต์ดำ กับองค์ครุฑไม่แกะซีลนะคะ ค่ะลองดูค่ะ ก็จะมีด้านหลังเนี่ยจะมีหมายเลขนะคะ โค้ดกำกับทุกองค์ ก็คือเราจะไม่แกะซีลก็คือ ให้ลุ้นเอานะคะ ลุ้นเลขเอาเอง นะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ